สวัสดีครับ ผมเฟิร์ส F Car 2นะครับ วันนี้นะครับมีรถบ้านแท้รถใหม่ๆ สวยๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สมาให้ชมนะครับ นี่ฮะมาพบกันเลยฮะกับเจ้า Corolla อัลติส 1.8 คันนี้นะครับพี่นะ คันนี้นะครับผมบอกเลยฮะปีใหม่แน่นอนนะครับ คันนี้ปี 2007 นะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ น้องมือใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ พี่นะสีภายนอกนะครับ ผมตีให้เลย 99%นะครับ ภาษีหมดปี 68 สิ้นปีนี้นะครับ พี่นะภายในสะอาดหอมๆนะครับ การันตีเลยนะครับ พี่ใครหารถใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยคันนี้นะฮะรีบจับรีบจองเลยนะครับ บอกเลยฮะคลิปหลุดออกไปนะครับ รีบโทรมากันให้ไวเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลย ครับพามาชมรอบๆคันนะครับ พี่นะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ พี่สำหรับคันนี้เนาะ นะครับ นี่นะครับมีกันสาดครบๆเลยนะครับ พี่ยางเดิมใหม่ๆนะครับ พี่นะ ครับนี่ฮะ นะครับท้ายสวยๆนะครับ สวยมากๆนะครับ พี่คันนี้นะครับ พี่นะใหม่มากๆเลย นะครับ รับประกันเลยนะครับ พี่นะ1 ใน 100 คันแน่นอนนะครับ พี่สภาพนี้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ สีภายนอกนะครับ พี่ตีให้ 95% บวกๆเลยนะครับ พี่นะโคมไฟใสๆเลย นะครับ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ พี่นะ ครับลองมาดูกันก่อนได้นะครับ พี่ใครชอบนะครับ รีบจับรีบจองเลยนะครับ พี่นะ รีบโทรสายด่วนมาเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อครับ พามาชมภายในกันนะครับ พี่นะครับนี่ฮะ แผงประตูข้างนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับพรมเป็นพรม 6D นะครับ พี่สไตล์ VIP เลยนะจ๊ะ นะครับนี่ฮะกระจกข้างนะครับ พี่ปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยใหม่ๆเลยนะครับ พี่นะ หุ้มใหม่ยางใหม่ๆเลยนะครับ พี่ผ่านการใช้งานแค่ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ พี่นะ เนาะนะครับ สวยๆเลยนะครับคอนโซลกลางนะครับ ลายไม้นะครับ เกียร์เป็นขั้นบันไดนะครับ สวยๆนี่อ่ะดู แผงประตูฝั่งนู้น นะครับเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ พี่เบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้เนาะ นะครับนี่เรือนไม้ไม่มีแตกไม่มีหักเลย นะครับ สวยๆคันนี้ นะครับ วิทยุใช้ได้หมดนะครับ พี่ระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ พี่นะเย็นมากนะครับคันนี้เนาะสไตล์ อัลติสเลย นะฮะนี่สมุดคู่มือครบๆนะครับคันนี้ นะครับพาไปชมห้องโดยสารกันต่อเลย พามาชมห้องโดยสารกันนะครับพี่นะนะครับนี่ฮะแผงประตูข้างนะครับสวยๆเลยนะจ๊ะ นี่เบาะผู้โดยสารนะครับไม่มีร้าวไม่มีล้มเลยนะครับพี่นะคันนี้มีม่านหลังให้ด้วยนะครับ นะฮะนี่ฮะสวยๆนะครับพี่นะ เพดานนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับภายในใหม่มากๆนะครับพี่คันนี้เนาะ นะครับ ลำโพงนะพี่ ใช้งานได้ครบเลยนะครับนี่ฮะ ที่เท้าแขนนะครับพี่ นี่ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารนะฮะ นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับคันนี้นะฮะรับประกันเลยฮะสวยแน่นอนนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปชม ฝั่งท้ายเก็บสัมภาระกันต่อครับ นะครับผมพามาชมฝั่งท้ายเก็บสัมภาระกันนะครับพี่นะ นี่ฮะ อาร์คเดิมโรงงานนะครับพี่ เดิมๆเลยนะครับพี่นะหน้าหลังเดิมๆเลยนะครับพี่นะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนี่ฮะฝากระโปรงท้าย นะฮะ นี่น็อตฝั่งนี้ฮะ สวยๆนะครับพี่ นี่อาร์คเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่ ท้ายเก็บสัมภาระกว้างๆเลยนะครับคันนี้ นะฮะเก็บของสัมภาระได้เยอะอยู่แล้วนะครับพี่อันติสนะฮะ ใครที่เคยใช้งานรู้เลยรู้อยู่นะครับนี่ฮะไม่เคยเจาะแก๊สแน่นอนนะครับพี่คันนี้ นี่ นะฮะยางอะไหล่ครบๆนะครับพี่แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้เนาะนะครับ นี่ฮะรอยอาร์คเดิมนะครับยังอยู่เลยนะครับพี่ นะฮะ สวยๆนะครับ นะฮะ ใครหารถใช้งานอยู่นะครับพี่คันนี้ฮะครบจบที่เดียวเลยนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปชม ห้องเครื่องกันต่อเลยนี่นะครับห้องเครื่องใหม่ๆเลยสะอาดสะอาดเลยนะครับ นี่ฮะเมคอาร์คเดิมๆเลยนะครับภายในห้องเครื่องวัสดุไม่มีแตกหักเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับคันนี้รับประกันเลย เนาะนะครับนี่ฮะเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายนะครับ นี่แอร์แบ็กครบๆเลยนะครับคันนี้นะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ นี่ฮะมอกนะครับป้ายเพจเดิมโรงงานครบเลยนะครับพี่นี่ฮะฝาโปร่งนะครับพี่เดิมแน่นอนนะครับ นี่นะครับโตโยต้าฝาเดิมนะครับพี่นะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับพี่ ไม่แคะแงะแกะเกาเลยนะครับพี่นะ มายังไงอย่างนั้นเลยนะครับเครื่องไม่มีรอร้อนรอรอบแน่นอนนะครับพี่นะครับคันนี้นะครับเครื่องล่างช่วงล่างนะครับไม่มีดังให้กวนใจเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมต่อครับ เดี๋ยวผมรีวิวการขับขี่ให้ดูนะครับพี่นะนี่ฮะภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่นะเลขไมล์นะครับ 160,000 โลเท่านั้นนะครับพี่นะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับพี่ปรับได้ ทุกปุ่มเลยนะครับพี่นะใช้งานได้ปกติเลยนี่ฮะลดเสียงเพลงนะครับพี่นะใช้งานได้ปกติเลย นะครับวิทยุนะครับใช้งานได้ปกติเนาะนะครับนี่ฮะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับพี่ใช้งานได้ ครบเลย นี่ นะครับคอนโซลกลางนะครับพี่ตกแต่งมาด้วยลายไม้นะครับพี่นะคันเกียร์นะครับพี่เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับแอร์เป็นระบบออโต้เนาะนะครับนี่ไฟห้องโดยสารนะครับใช้งานได้หมดเลย นะครับนี่เก๊ะ ใช้งานได้หมดนะครับช่องลมแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับพี่คอนโซลนะครับไม่มีแตกร้าวเลยนะครับแอร์แบ็กนะครับมี2ลูกนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับนี่เบาะใหม่ๆเลยนะครับพี่พรม 6D สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับนี่ฮะกระจกบานเลื่อนนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับพี่นะ นี่กระจกบานเลื่อนใช้งานได้ครบหมดเลยเนาะนะครับนี่ฮะบานนี้ฮะ นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูการขับขี่ช่วงลงช่วงล่างนะครับไม่มีดังแน่นอนเนาะนะครับนี่ฮะพี่เกียร์นะครับเกียร์นะครับพี่ผมใส่เกียร์ R นะครับนี่ใส่ถอยถอยเลยนะครับพี่นะนี่ฮะให้ท่านผู้ชมมาดู นี่ครับถอยถอยถอยเลยนะครับเดินหน้านะครับเดินเลยนะครับพี่เกียร์ไม่มีรอร้อนรอรอบแน่นอนนะครับ ใส่ปุ๊บเดินเลยนะครับพี่อัตราเร่งคันนี้นะครับดีมากๆนะครับพี่นะ ครับเครื่องยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับพี่ขับเดินทางไกลได้สะดวกสบายมากเลยนะครับ นี่ฮะช่วงล่างนะครับพี่ผมบอกเลยฮะนิ่มแน่นอนนะครับพี่ นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังเลยนะครับพี่นะเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูฮะ นะครับนี่ฮะ นี่ฮะไม่มีดังให้กวนใจเลยนะครับ เดี๋ยวขวาครับ เลี้ยวเข้าไปก่อน นี่ครับ ขึ้นสะพานนะครับพี่นะอัตราเร่งดีเลยนะครับพี่นี่ผมเหยียบนิดเดียวเองนะครับ นะฮะ นี่ฮะ อัตราเร่งดีมากนะครับไปครับพี่เดี๋ยวผมไปสรุปกันต่อท้ายคลิปให้ดูเลยนะครับพี่นะไปครับครับเดี๋ยวผมสรุปกับเจ้าโคโรล่าอัลติสนี้ให้ฟังนะครับพี่นะครับใครที่หารถบ้านอยู่นะครับคันนี้รีบจับจองเลยนะครับนะฮะไปครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.8 นะครับรถเป็นปี 2007 ไม่เคยแก๊สนะครับพี่นะครับไม่เคยแก๊สเลยนะครับพี่รับประกันเลยนะครับภาษีนะครับหมดปี 68 นะครับหมดเดือนธันวานี้นะครับพี่นะ สีรอบคันนะครับผมรับประกันเลยนะครับใหม่ๆสวยๆเลยนะครับพี่ 95% บวกๆเลยนะครับเครื่องนะครับพี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เนาะนะครับเกียร์ไม่มีรอรอบไม่มีรอร้อนเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพี่นะภายในนะครับสวยๆใหม่ๆหอมๆเลยนะครับพร้อมปูพรม 6D มาให้แล้วนะครับสวยๆสไตล์รถบ้าน VIP เลยนะครับเนาะนะครับใครที่ จะมาหาดูคันนี้นะครับรถอยู่ที่สมุทรปราการนะครับหรือว่าเบอร์โทรติดต่อนะครับผมทิ้งไว้ที่หัวคลิปนี้นะครับ 083-613-0797 นะครับใครที่จะมาดูรถนะครับมาดูได้เลยนะครับรีบมาเลยนะครับเห็นคลิปนี้ออกไปแล้วนะครับรีบมาดูเลยนะครับคันนี้นะครับผมเปิดไว้แค่ 125,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่หารถใช้งานนะครับใครที่หารถกลับบ้านสงกรานต์นี้นะครับมาเลยฮะคันนี้คุ้มๆนะครับขับได้ไกลๆยาวๆเลยนะครับเนาะนะครับใครที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับโทรคุยกันได้นะครับมีส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับรับรองฮะคันนี้ออกไปตรงปกแน่นอนนะครับตามคลิปที่รีวิวเลยโอเคครับไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ